กินส้มเด้อกินส้มเด้อ
มาเบิ่งลิงขึ้นกกไม้เด้อ
<laughs>
สี่หาโตนี่
พาบักข้ามเจ้าหันยังมากินส้ม
ลิงขึ้นกกไม้ โอ้
แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ กินข้ามปอบเด้อ
ลิงขึ้นกกไม้ ตอนนี้เราจะขึ้นไปกินมะขามอยู่ต้นไม้เนาะ
มันคือบ่แซ่บ มาลาไทยเอาเบิดแล้วเว้ย
ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ให้คนขี้หลายนี่มาขายให้เติมนะ
นี่ก็คือต้นมะขาม
แซ่บไหม
ไผเฮ็ดหยังอยู่ไผ
โอ้
กินส้ม
มึงคือจังบ่มีได้กบเลย
นี่เนาะทุกคน เราก็มาฮอดต้นมะขามแล้วนี่เนาะหมากมันนี่
มะขามปอบ
มะขามป้อมเฮาสิมากินส้มให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
อ่ะหยิบเบิ่งว่ามือกล่องสู่ชีวิต
ตกเลย
บ่เป็นหยัง
มือกล่องสู่ชีวิตเนาะทุกคน
ตกเลย
มือกล่องสู่ชีวิต
หัวแตกลงหันไปได้เลย
นี่ มาเบิ่งแจ่วเขาหน่อยนี่แจ่วเขาโคตรแซ่บเลย
นี่เนาะทุกคน แซ่บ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 
ไปเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังพากันไลฟ์สดเนาะ
นี่กกมันเนาะ
ต้องบอกก่อนไหมไป
หมากมันกระดกอีหลีเนาะโอ้
โอ้ดก
แล้วไหนแดงโอ้ยกินข้าวเบิดกัน
ไปเฮ็ดหยังอยู่ต้นมะขามหั่นฮะ ไปเฮ็ดหยังอยู่ต้นมะขามหั่น
กินส้มเด้อกินส้มเด้อ
มาเบิ่งลิงขึ้นกกไม้เด้อ
<laughs>
สี่หาโตนี่
พาบักข้ามเจ้าหันยังมากินส้ม
ลิงขึ้นกกไม้ โอ้
ไป
แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ กินข้ามปอบเด้อ
ลิงขึ้นกกไม้ ตอนนี้เราจะขึ้นไปกินมะขามอยู่ต้นไม้เนาะ
มันคือบ่แซ่บ มาลาไทยเอาเบิดแล้วเว้ย
ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ให้คนขี้หลายนี่มาขายให้เติมนะ
นี่ก็คือต้นมะขาม
แซ่บไหม
ไผเฮ็ดหยังอยู่ไผ
โอ้
กินส้ม
หน่วยตดโปดเต็นเป็ด ตอนนี้ก็สิขึ้นไปกันเนาะกินสม ไปถ่าย
งับขึ้นด้วยไผ่
โอ้คักเนาะเจ้าเห็ด โอ้
กูอย่าหัวแจกลัวคือแจไปแจ
ไปสัมผัสก่อน
เรียกแจนเดียวเนี่ย
จะได้แซ่บบ่
โอ้แซ่บ
กินเธอต้นกงใหม่นี่แซ่บแซ่บแซ่บ
บรรยากาศก็เย็นเย็น
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ใส่ซิมนะติซิมนะติ
จะหนา
นี่เนาะทุกคนมะขามแม่นบ่มะขามลืมมาอีหยังบ่
มะขามป้อม
แม่นมะขามป้อม
มะขามป้อม
นี่คือเจียวของเฮา เบิ่งนำกัน
แซ่บ
ไทยเนี่ยนะไผจับมือกล่องนะ
อยากเข้าไปหัว
ไทยเห็นหน้าเฮาเด้มันจังมีเฮาแน่เด้ มันจะ
มึงคือจังบ่มีได้กบเลย
นี่เนาะทุกคน เฮาก็มาฮอดต้นมะขามแล้วนี่เนาะหมากมันนี่
มะขามปอบ
มะขามป้อมเฮาสิมากินส้มให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
อ่ะหยิบเบิ่งว่ามือกล่องสู่ชีวิต
ตกเลย
มือกล่องสู่ชีวิตเนาะทุกคน
บ่เป็นหยัง
ตกเลย
มือกล่องสู่ชีวิต
หัวแตกลงหันไปได้เลย
นี่
นี่เนาะทุกคน
มาเบิ่งแจ่วเขาเนาะนี่แจ่วเขาโคตรแซ่บเลย
แซ่บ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 
ไปเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังพากันไลฟ์สดเนาะ
นี่กกมันเนาะ
ต้องบอกก่อนไหมไป
เกาะ
หมากมันกระดกอีหลีเนาะ
ไป
เอ๊ะ
โอ้
โอ้ดกดีมากมัน
ยัง
รอด
ชีฮักเอาเมื่อตอนแรกนี่
เร็ว
เกินความแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่
ไม่
เกือบตกเลย
ไม่ยัง
ผักนี่เขาอยากตกกัน
อืม
แซ่บ
ฮอดฮอดฮอด สิฮับได้บ่กาวะ
แซ่บ
เบิ่งบรรยากาศตอนนี้เนาะลมพัดมาโคตรเย็นเลย
โอ้ยฮอดดี
บรรยากาศสวยงามเนาะ
มาใหม่ฮะ
ถึงต้นไม้ ก็กินได้เนาะทุกคน <laughs>
บรรยากาศเย็นดิ
บรรยากาศเย็นเนาะไปกินถึงต้นไม้นี่
ต้องกดตาย
โอ้ยลงมาแห้งแห้ง
แซ่บ
มันจังมีวิวสวยงามเนาะกินต้นไม้นี่สบาย
พี่ก็บ่ทันได้ตีลูกโอ้ยเขา
<laughs> เขาคือกัน
นี่เนาะ
พักผ่อนเด้ออากาศก็เย็นดี
นี่พักผ่อนเนาะบรรยากาศเย็นดี ตอนนี้พวกเราอยู่เป็น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินสวนน้ำกันเด้อ
ตอนนี้
มาส่วนคนหนึ่งก็แบบ
นายจะบอกก็ตีอีก
เบิ่งนี่ทุกคน แดงๆมันพริกตัวเนาะ
นี่สดๆเลย
จะมาพริก
นี่
ไป
ท้ายตีหัวนี่
ดกขนาดเนาะ
โดขนาด
ตกนี่มันคุ้มค่าเนาะ
เอ้ามา
อืม รู้จัง
ตอนนี้ฮาสิมาเป็นลีกเนาะของกงใหม่
มีคุณมาด้วยมาด้วย
สู้ชีวิตแห้งตอนนี้
อู้ลมพัดเย็นๆครับ กดไลค์กดติดตามเนอะทุกคน
อะไร
สบายเนาะอีกเหรอ นี่เบิ่งทุกคน กินแบบสบายๆเหรอ
งาใหม่ให้กันเอาอีกได้ละ
ห้วยขึ้นล้านวิวแล้วมาใหม่ฮะ
ร้านไม่อุ่นวะลองเห็นมันทันสีร้านสีร้าน
คักอีหลี กินกันกินนี่นี่ นี่ปิดกินเลยนะ
สุมแจวเนาะตอนนี้โอ้แจวแดงๆเลย
มักกำปอบนี่เห็นบ่คือมัก ยังวะคือมักยังวะ
<laughs>
กินมักข้าวยังวะเนี่ยนี่
มาครับ
อิ่มเว้ย
สมเนาะ
มันกูเจียวอีก
โอ้มาหามึง
เกลือ เอาบ่
ไก่โพดบ่จ๊ะ
บ่
มันเห็นแบบไก่โพดแม่นบ่
ตอนนี้พวกเขาก็แยกย้ายกันกินคนละแจเนาะนี่คนละแจคนละโซน
กินเถิงต้นไม้นี่คักอีหลีอู้
บรรยากาศแบบโคตรเย็นเลย
สิส่งเข้าเบิ่งนี่ ลิงก์ให้กงใหม่
พอแล้วอันบาแดงมากินอยู่ตรงไหน
เนาะ มื้อหน้าสิมากินอยู่กกไม้คือกันแน่เฮา
เย็นสบาย
บ่ฮักติเนาะตีลังกา
สู้ชีวิตแห้งตอนนี้
อะไรคิดก่อนถ้าในสดก่อน
ของโปรดของพวกเราเนาะทุกคน
อืม
เบิ่งนี่ทุกคน เฮาอยู่ต้นไม้เนาะตอนนี้นี่เบิ่งที่ดินนี่
แป๊ะมือคุณโลออก
บ่มี
โอ้ยเป็น
กินแบบเท่ๆแล้วเนาะ
อย่าไปกินได้เจียวด้วย
ไม้หักนี่คือว่าตก ง่ายเงิบแล้วเนาะ
ป้ายังกินน้ำกระบูด
ไผว่าตำเจียวนี่
เบาแดง
แม่นบ่
ไปยังแจ้งไปยัง
แซ่บ เจ้ากินข้าวบ่นี่
เฮ็ดสม
บ่เจียวว่าเบาแดงต่างตัวนั้นนี่เจียวอันนั้น
ไป
อยู่เป็นเดือน
ตัวอะไร เบิ่งกกอะ โอ้ยแซ่บๆๆทุกคน
เนาะ
นี่กินผสมขามอู้
แจวเบิดแล้ว
ไปแล้ว ยาได้หลดยาได้ไร ยาได้ตกหัวแตกได้โดนบ่เทิงฮะ
เพิ่งโดน
ยำ
นี่เนาะทุกคนมะขามนี่ อู้ ใบมันคืออยู่มะขาม
อยาก
แต่หมากมันตี้
กินกับคอมเมนต์ไปเด้อสิเอาสิเก็บไปฝากก็จ้า
มันบ่คือกันเนาะ
มาข้ามปอมาข้ามปอ เคยกินอยู่บ่
โอ้บ่าวแดงเฮ็ดคักเว้ย ง่อยตดโปดขึ้นนกเปรียว ไปถ่ายเอาก่อน ถ่ายเอาลิงก่อนเมื่อไหร่ยังนอนคักขนาดไปหาสัมผัสก่อน
สู้ชีวิต
โอ้ยคักๆๆๆ
สู้ชีวิตแท้มือกอกกันเลย
โอ้ยคักๆจะเฮ็ดคักหลายคักหลาย
ไปอยากกินมาข้ามปอก็บอกเด้อเธอสิเก็บมือค่ะ
FC คนใดอยากบอกเด้อสิเก็บไปฝาก
เนาะ ส่งให้ทั่วประเทศ ใครสนใจทักมาได้
ส่งให้
อ๋อนี่เนาะ
ไว้เขาหาตรง
ปีนต้นมะขาม แนวบ่แนวเนาะบังมีบ่อยู่ได้นี่ คนมันดุ
เข้ากันมา
โอ้ต้นที่คักเนาะ <laughs> โอ้มืดเกินไป
คือก็กินมาเลย
อ๋อตอนนี้เราก็มานั่งพักผ่อนเนาะ
ตัวน้อยๆ
ขายซองแผ่นใช่ไหม
หมอนั่นก็นอนสบายหมัว
หัวแตก
เอาเพลงชิวๆ
โอ้มืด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 
จับไปแน่อีพายกูจะไปนั่งมันเก่ากู
ไปเพื่อมัน
โอ้
ยังไม่ได้
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นมะขามเนาะ
เคยว่าแล้วว่า
นี่เรานอนอย่างสบายนี่โอ้ นอนกินมะขามเนาะความ
เอา
เบิ่งนี่บรรยากาศ สวยงาม บรรยากาศสวยงามเนาะทุกคน อยู่ที่ต้นมะละกอ
นักเติมได้ก็ต้นมาเลย
เบิ่งนี่ขี้ดินนี่เขานอนอย่างสบายนี่ ถ้าลมพัดเย็นๆเนาะทุกคน
มา เกลือ
ตกนี่คือว่าค่าหักหย่อนเนาะเลยเนาะ
มันลูกเหรอวะ ผู้บ่าวเสียบ